ดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับหมอไอนะคะ ในคลิปนะคะ หัวข้อ random ที่ว่า สารด่วนจากพญานาคนะคะ ถึงคุณในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ วันนี้หมอไอมีลูกแก้วพญานาคมาด้วยนะคะ สีน้ำเงินแล้วก็เพชรพญานาคสีแดงนะคะ เป็นสื่อกลางให้กับหมอไอ แล้วก็มีองค์พญานาคสีดำด้วยค่ะ อ่า หมอไออ่านก่อนนะ สารด่วนจากพญานาคนะคะ ถึงคุณในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ท่านก็ฝากมาบอกว่า ก่อนมาเกิดอ่ะ อย่าลืมหน้าที่ของตัวเองนะคะ ท่านฝากมาบอกว่าคนที่เป็นลูกหลานพญานาคแล้วกดเข้ามาฟังคลิปนี้ ท่านบอกว่า ไม่ต้องลังเลใจกับอะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวสารหรืออะไรก็แล้วแต่ในเวลานี้ที่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าเราเป็นลูกหลานพญานาค เป็นสายเลือดพญานาค ท่านบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ท่านอยากให้เรานั้นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังเช่นเดิม ท่านบอกว่าท่านมาเตือนถึงวาระแล้วที่ ลูกหลาน จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรืออะไรก็ตาม ทำให้คนนั้นหมดศรัทธาในการทำบุญ หมดศรัทธาในวัด ไม่อยากทำบุญกับวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ พญานาคฝากมาบอกว่า เราเป็นลูกหลานพญานาค อย่าได้หมดศรัทธา ท่านบอก ท่านฝากมาบอกว่าเวลาไปทำบุญน่ะ ให้ระลึกนึกถึงท่าน ท่านบอกว่า ให้ระลึกนึกถึงท่านด้วย ท่านบอกว่าอันนี้ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาฝากมาบอกว่าให้ระลึกนึกถึงท่านนะ เพราะยังไงเนี่ย ท่านก็ฝากมาบอกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ แต่หน้าที่ของเราก็คือ ท่านฝากมาเตือนมนุษย์ว่าอยากให้ทำนุบำรุงศาสนาดังเช่นเดิมนะ ว่าจะเกิดขึ้นก็ตาม เวลาทำบุญก็ให้นึกถึงองค์พญานาคเหมือนเดิม เวลาทำบุญให้ระลึกนึกถึงว่า สมมติว่าไปทำบุญที่วัดใช่ไหม เห็น เห็น เห็นแบบว่า พูดยังไงดีอะ ก็คือแบบว่าอยากให้เราอะศรัทธาเหมือนเดิม ไม่ต้องไปสนใจว่าทำแล้วจะได้หรือไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย แต่ท่านบอกว่าเวลาทำบุญน่ะ ก็ให้ ให้อัญเชิญองค์พญานาคร่วมอนุโมทนาบุญด้วย บอกว่าขออัญเชิญ สมมุติถ้าเราไปหยอดตู้บริจาคสักร้อยหนึ่งสมมุตินะ ร่วมทำบุญสร้างพระมหาเจดีย์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าววิรุฬปักโขนาคราชพญานาคสิตระกูลแก่ตระกูลวิรุฬปัก เอราปถาชัมพยาปุตตากันหาโคตมะและบริวารทั้งหมด และพญานาคประจำตัวข้าพเจ้า และท่านท้าวเวสสุวรรณโนจัตุมรชิกาท่านพ่อพญามราชและบริวาร เมื่อเราอัญเชิญแบบนี้ทุกๆครั้งอ่ะ เราทำบุญเราหยอดลงไปอ่ะ เราอ่ะไม่ต้องไปคิดว่า หยอดไปแล้วอ่ะ หยอดไปแล้ว วัดจะเอาเงินไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเงินจะตกถึงวัดไหมเราจะได้บุญไหมท่านบอกว่าไม่ต้องไปคิดเราทำไปแล้วก็คือทำ อันเนี้ยที่หมอไอพูดก็คือแบบว่าอยากให้เรานั้นศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาซึ่งองค์พญานาคราชเนี่ยแล้วเราเป็นลูกหลานเนี่ยท่านฝากสารนะบอกว่าเราอย่าเสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาหากเราเป็นลูกหลานพญานาคเวลาเนี้ยเกิดอะไรขึ้นกับพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยทำให้มนุษย์เสื่อมศรัทธามากขึ้นเราเป็นลูกหลานพญานาคเราต้องปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยการที่ว่าเราต้องเชื่อมั่นในศาสนาของเราเชื่อนักเชื่อมั่นในองค์พญานาคราชเชื่อมั่นในท่านท้าวเวสสุวรรณเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ท่านบอกว่าเมื่อคุณทำไปแล้วอ่ะคุณอัญเชิญแบบนี้ท่านรับรู้ ท่านรับรู้อืม ท่านรับรู้นะ แล้วทีนี้พอคุณทำปุ๊บก็คือจบแล้วเงินจะถึงวัดหรือไม่ถึงวัดอันนั้นเป็นเรื่องของอันนั้นเป็นเรื่องของ ของวิบากกรรมของแต่ละคนถ้าเกิดใครทำไม่ดีพญานาคบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วใจคนแรกที่ได้คือตัวของเราเราได้บุญอยู่แล้วอันเนี้ยและอย่างหนึ่งท่านรับรู้แล้วท่านพ่อพญายมราชเมื่อเราอัญเชิญท่านพ่อแล้วเมื่อเราอัญเชิญท่านพ่อพญายมราชปู่เวสสุวรรณมารับรู้ได้ว่าเราทำบุญตรงเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าท่านรับรู้ตรงเนี้ยคุณได้บุญอยู่แล้วเจตนาคุณบริสุทธิ์แต่เมื่อคุณทำไปแล้วเงินจะถึงหรือไม่ถึงท่านบอกว่าไม่เกี่ยวอันนั้นก็คือ ถ้าใครทำอะไรไว้เขาก็จะได้แบบนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจหน้าที่ของคุณก็คือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ห้าพัน ปีแล้วร่วมกันปกป้องศาสนากับองค์พญานาคราชอันนี้ท่านฝากมาเตือนเราก็ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคท่านเลยมาเตือนนะ ท่านบอกว่าคุณน่ะจะต้องปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาในการที่ทำบุญในการที่ทำบุญเหมือนเดิมแต่จะได้ไม่ได้เขาทำอะไรไว้ก็จะได้แบบนั้นถ้าคุณได้ทำไม่ดีก็จะได้สิ่งไม่ดีใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีใครทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีท่านบอกมาแบบนี้นะแต่ในเมื่อคุณจิตจิตของคุณบริสุทธิ์ว่าคุณอยากทำบุญบริจาคให้วัดเพื่อทำนุบำรุงศาสนาท่านก็บอกว่าอันนี้เราได้บุญอยู่แล้วไม่ต้องสนใจเพราะยังไงอ่ะเมื่อเราอัญเชิญมาแบบนี้ท่านรับรู้คุณได้บุญอยู่แล้วคุณไม่ต้องมาสนใจนะท่านบอกว่าอย่าเสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าคุณทำต่อไปแล้วขอให้คุณมีศรัทธาอย่าเสื่อมศรัทธาท่านฝากบอกมาอย่างนี้นะ ท่านอยากให้คุณน่ะรักพระพุทธศาสนามากๆพญานาคท่านท่านท่านปกปักรักษาพระพุทธศาสนาเดี๋ยวคนที่ไม่ดีอะไรไม่ดีก็จะออกไปเองนะท่านบอกมาแบบนี้นะ เนี่ย ท่านบอกว่าอยากให้รักพระพุทธศาสนาให้มากๆนะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามทั้งดีหรือไม่ดีกับพระพุทธศาสนาของเราแต่หน้าที่ของลูกหลานพญานาคก็คือปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ห้าพัน ปีต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในองค์พญานาคราชทุกๆหมู่เหล่านะและเทพเทวดาที่ท่านปกปักรักษาท่านบอกว่าอย่าเสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาท่านที่ที่หมอไอพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านฝากสารมาท่านบอกว่า <coughs> อยากให้เราก็ <coughs> รักพระพุทธศาสนา รักพระพุทธศาสนาให้มากๆนะ ไม่ว่าเหตุการณ์จะดีหรือไม่ดีก็ตามท่านบอกว่า สิ่งที่ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะก็จะถูกกำจัดออกไปเองท่านบอกมาแบบนี้นะ แต่ให้เราอ่ะ มองว่าเราทำเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาหน้าที่ของเราคือทำต่อไปแต่ทำแล้วจะได้หรือไม่ได้ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของวิบากกรรมเรื่องกฎแห่งกรรมท่านบอกว่าใครทำดีดีทำชั่วได้ชั่วท่านบอกแบบนี้นะทำไม่ดีสุดท้ายแล้วก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมหรอกท่านบอกแบบนี้นะแต่เราทำบุญก็คือเจตนาว่าเราต้องการทำนุบำรุงเราเจตนาเราก็คือต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเท่านั้นเองนะและอัญเชิญองค์พญานาคราชเนี่ยท่านก็ได้รับบุญนะท่านบอกแบบนี้นะท่านได้รับบุญท่านบอกว่าอย่านะอย่าเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาอย่าหันหลังให้ศาสนาท่านบอกว่ายังไงท่านบอกว่าให้เรายึดมั่นนะยึดมั่นถือมั่น ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาถวายพุทธเจ้าหรือไปถวายของกับไปถวายสังฆทานถวายอะไรก็แล้วตามที่วัดให้นึกถึงเวลาสมมุตินะถ้าเกิดว่าเราเอาภัตตาหารไปถวายเพลที่วัดก็ให้นึกตรงไปเลยว่าเนี่ยสมมติเป็นพระรูปนึงนั่งอยู่ตรงหน้าให้เรานึกไปเลยนะว่าเรากำลังถวายกับพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาโคดมหรือว่าถวายกับองค์พระศรีอริยเมตไตรนึกถึงพระที่เราเคารพนับถือนะอย่างเช่นหมอไอนับถือหลวงปู่ดูเวลาหมอไอถวายหมอไอก็จะนึกถึงว่าเนี่ยหมอไอกำลังถวายอาหารภัตตาหารเพลเนี่ยให้กับหลวงปู่ดูพรหมปัญโญแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงของของหมอไออย่างเงี้ยเราก็เท่ากับว่าเราได้เท่ากับว่าเราเนี่ย ได้ถวายภัตตาหารเนี่ยหรือสังฆทานเนี่ยให้กับพระเนื้อนาบุญให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเราไม่ต้องสนใจเลยว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่เราถ้าเราคิดแบบนี้ใจเราจะสบายเพราะว่าเราเนี่ยได้บุญเพราะว่าเราเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงหลวงปู่องค์ที่เรารักอย่างเงี้ย เราก็จะได้บุญนะแล้วเนี่ยเจตนาเราบริสุทธิ์อะซึ่งเราไม่ต้องไปสนใจเลยนะ นี่คือวิธีการถวายแบบ ที่แบบว่าที่เราไม่ต้องคิดเยอะอะแล้วแบบว่า แล้วที่เหลือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะ อืมอันนี้มันหลุดออกมาเองเนี่ยท่านบอกว่าให้ทำนะแล้วจะดีขึ้น อืม ท่านบอกไม่ต้องเป็นกังวลใดๆไป ทำซะแล้วจะดีนะท่านบอกแบบนี้นะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะดูข่าวเนาะที่แบบว่ามันมันอาจจะแบบทำให้หลายๆคนไม่ค่อยศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วหลายๆคนเนี่ยดูข่าวแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือว่าไม่อยากทำบุญแล้วอะไรเงี้ยท่านก็เป็นห่วงเนาะเกรงว่า มนุษย์เนี่ยจะไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ท่านก็บอกมาว่ายังต้องศรัทธานะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณจงเชื่อว่าทุกวัดทุกวัด ที่เราไปร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ย มีพญานาคปกปักรักษาคุ้มครองอยู่ มีท่านท้าวเวสสุวรรณคอยดูแลอยู่ มีเทพเทวดาคุ้มครองอยู่ คุณไม่ต้องกังวลนะ เมื่อคุณไปทำบุญแล้วจิตใจของคุณนั้นบริสุทธิ์นักหนา เพื่อทำบุญบริจาคให้กับวัดต่างๆ ท่านก็บอกว่าคุณทำอะไรให้คุณทำต่อๆไปนะ อย่าหมดศรัทธา แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในภายภาคหน้า ท่านบอกว่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะจะถูกกำจัดออกไปเองนะ ยังไงอ่ะ ยังไงยังไงอ่ะ ท่านก็ปกปักรักษาอยู่ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ท่านบอกแบบนี้นะ ไม่ต้องไปกังวลนะ อยากให้คุณ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่อไปนะ และร่วมทำบุญบ่อยๆเหมือนเดิมนะ ท่านฝากบอกแบบนี้นะ เพราะว่าพญานาคเนี่ย อยากให้คุณทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะ ท่านรักคุณมากๆเลย ขออีกสองใบค่ะ ปิดแล้วค่ะ สุดท้าย เนี่ยทำแล้วเนี่ย ท่านจะมามอบความสุขกับคุณ ท่านสัญญาว่า ถ้าคุณทำหน้าที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รักพระพุทธศาสนามากๆ ท่านจะมามอบความสุขความรักความมีเมตตากับคุณ ท่านบอกว่าเราเป็นสายเลือดพญานาค อย่าได้ลืมหน้าที่ของเราการมาเกิดเป็นมนุษย์คืออะไร คือการร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ห้าพัน ปี และหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และนับถือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะ ท่านฝากบอกมาแบบนี้นะคะ องค์พญานาคนะคะ ท่านก็ฝากมาบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้คุณทำหน้าที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา อันนี้ท่านพูดบ่อยๆ เพราะว่าท่านย้ำนะที่หมอไอพูดบ่อยๆ แล้วพูดไม่ค่อยชัดเนี่ย เพราะว่าสื่อมาค่อนข้างเยอะก็เลยจะพูดติดๆขัดๆหรือพูดเร็วนิดนึงนะ เพราะท่านบอกว่า ให้รักพระพุทธศาสนาให้มากๆ อย่าเสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เราสายเลือดพญานาค ลูกหลานพญานาคต้องรักพระพุทธศาสนา ยิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เรายิ่งต้องรักพระพุทธศาสนา และหมั่นทำบุญบ่อยๆ อย่าได้ไขว้เขว เพียงเพราะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรานั้นไม่อยากทำบุญแล้ว ท่านบอกว่าบุญส่วนบุญบาปส่วนบาป เมื่อจิตของเราบริสุทธิ์แล้ว เราอยากทำบุญแล้ว ทำไปแล้วก็คือทำ จะได้หรือไม่ได้ อันนั้นเป็นเรื่องของวิบากกรรมหรือกฎแห่งกรรม ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น แต่จิตใจของเราคือต้องการให้ ต้องการทำนุบำรุงศาสนา ก็ขอให้ทำต่อๆไป พญานาคเทพเทวดาท่านรับรู้ เมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณอัญเชิญ พญานาคทุกพระองค์ปู่เวสสุวรรณกับท่านพ่อพญามราชแบบนี้นะท่านก็จะรับรู้เวลาคุณทำบุญปุ๊บบริจาคอะไรให้วัดปุ๊บอะไรก็แล้วแต่ทำห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยบางคนมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากอย่างเงี้ยคุณบริจาคแล้วท่านรับรู้อย่างเงี้ยท่านก็จะจดบันทึกเอาไว้ความดีของคุณอะบุญคุณไม่หายอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจนะส่วนใครทำอะไรไว้ทำไม่ดีกับวัดหรือทำอะไรก็ตามแบบเนี้ยเขาก็จะได้รับวิบากกรรมของเขาเองท่านบอกมาแบบนี้นะ ท่านอยากให้คุณรักศาสนาของเราให้มากๆก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะท่านก็ขอให้คุณศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานั่นเอง ท่านฝากบอกมาแบบนี้นะหมอไอก็เลยต้องย้ำนิดนึงนะว่า รักพระพุทธศาสนาให้มากๆนะท่านยังอยู่ปกปักรักษาอยู่ ช่วงนี้อาจจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเนาะแต่ท่านก็บอกว่ายังไงยังไงศาสนาของเราก็ยังคงอยู่นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ